วิธีแกะ วันนี้ วีแกะฝาหลัง vivo วาย หนึ่ง สอง เอส หรือว่า สองศูนย์ ตัวนี้ก็แปะกาวไว้เฉยครับข้างหลัง กาวเส้นรอบ ใช้ความร้อน ต้องมีความร้อนต้องมีลมร้อนนะครับผม ลมร้อนเป่าให้กาวนิ่มๆก่อน แต่ตัวนี้เครื่องเคยแกะมาแล้วเลยจะแกะง่ายนิดนึง ให้ดูแนวทาง ใช้พวกนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ พวกนี้แค่สอดไว้ แต่นี้เครื่องเขาแกะมาแล้วครับผมทำให้ดูว่ามันง่าย แต่จริงก็จะเหนียวหน่อยนะครับ ฝาหลังครอบไว้เฉยครับ ปึ๊บนี่ ให้รู้ว่านี่มีกาวเดี๋ยวผม ให้ดูด้านหลังนิดนึงนี่ เครื่องนี้ตกน้ำมา น้ำยัง เครื่องใหม่ๆอยู่เลยครับ นี่กาวก็แค่จะกาวแค่แปะไว้เส้น รอบๆเนี่ยปุ๊บนี่กาว ต้องใช้ความร้อนเป่าๆวอร์มๆออกครับผม ให้ดู เดี๋ยวตัวนี้ผมก็จะทำการแกะเมนบอร์ดออกมาล้างสืบต่อไป โอเคครับสวัสดีครับนี่ แกะฝาหลังเผื่อลูกค้าจะเปลี่ยนแบตเอง เพื่อมีประโยชน์สำหรับท่านครับผม โอเคสวัสดีครับ